หุยเชี่ยกระเป๋าสาม มีอะไรด้วยวะเนี่ยโอ้ ของเต็มเลย เชี่ยหมวกสอง น้ำไอ้เชี่ยแดกได้ไหมเนี่ย แม็กอะไรวะเนี่ย คงไม่ได้ใช้ เฮ้ย นี่เป็นปืน จี สามหก นี่ว่า แรงไหมเนี่ย กูยิงตากล้องได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เว้ย เก็บแม็กไปด้วยเผื่อจื้อปืนอื่นจื้อปืนจื้อปืนจื้อปืนอื่น เฮ้ยเฮีย เอ็ม โฟร์ พร้อมสโคป ไอ้เฮีย จี สามหก ไม่มีความหมายแล้ว มีด้ามจับให้พร้อม มันแรงขนาดไหนวะเนี่ย ว้าว คุ้มชิบหายเลย ใช้ได้ใช้ได้หวังว่ากูจะไม่ตายนะเกมนี้ เฮ้ย เฮียนี่มันบาเลตต้า โห แม็กไม่มีเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มหาทีหลัง เอาไว้ก่อน เฮ้ยเฮียหมวกสาม เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เฮียนี่หมวกกระจอกงอกง่อยเอาไปทิ้ง ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย นี่มัน เอ็ม สิบหก นี่หว่าพร้อมแม็ก แรงไหมวะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย มีคนบ้าวะ เฮ้ยคน แม่งไม่โดนวะ ควายกาก กากมึงอะ
เอาแม่กินน้ำ ตายแล้วกูมึงจะฆ่าพ่อกาแม่
เฮ้ยนี่มันกระทะนี่ว่า ใช้ไม่ได้
เห็นเด็กที่ทำงานแล้ว ท่านควรจะพักผ่อนให้มากๆโดยเฉพาะวันหยุด ไม่ควรจะทำงานเลย มันก็แค่ในนามเท่านั้นแหละหมอ ยังไงผมก็ต้องช่วยเกตนีอยู่เหมือนเดิม
อุ้ย เชี่ยนี่มันแรมนี่หว่า เอ็ม ดอท ทู มีอะไรบ้างพวกวะมีเกงในให้ดมสักตัวไหมเนี่ย เฮีย เมมบอร์ด บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Gaming HD เฮีย CPU i ห้า Gen สิบ โห อุ้ย อะไรวะเนี่ย มีการ์ดจอด้วย โอ้ได้ของมาเต็มเลยเว้ยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งนั้น ไปหาที่ประกอบกันดีกว่ามีคนไหมวะเนี่ย
นะ
เฮียคน กาก เฮ้ย นี่มันเคสนี่หว่า โอ้ครบเลยเนี่ย มีคนไหมวะแถวนี้ โอ้มานั่งประกอบคอมดีกว่าเว้ย แอร์ก็เย็นเว้ย
ทำไมมันเข้าเร็วแล้ววะ
โอ้ประกอบเสร็จแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแม่เครื่องนี้น่าจะเล่นได้ทุกเกมเว้ยไม่น่าเชื่อว่าแมตช์นี้จะมีคอมพิวเตอร์ drop อยู่ด้วยเว้ยสุดยอดจริงๆเลยคุ้มจริงๆเลยแมตช์นี้ สวยจริงๆเว้ยพัดลมหน้าทั้งสามตัวพัดลมหลังทั้งตัวหนึ่งเครื่องอย่างเย็นเลยข้างในการ์ดจอก็สีขาวสวยจริงๆเลยเว้ยสวยเหมือนคอมร้าน BossPC เลยว่ะเครื่องนี้ สุดยอดสุดยอด ข้างบนเขามีตะข่ายดักฝุ่นด้วยเว้ย สุดยอดจริงๆเลยตะข่ายดักฝุ่นนะ
แม่งเอ้ยยังไม่มีของเลยว่ะเฮ้ยเจอหมวกสอง โอ้สบายละ กันหัวแตกกันหัวแตก เรียบร้อย เฮ้ยคน ควายกากชิบหาย แม่งเอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีคน เชี่ยแม่งมีคอมพิวเตอร์ด้วย เอาไงดีวะ ยิงแม่งเลย ควายกากแม่งเอ้ย เฮ้ยมีคอมด้วยเหรอวะโอ้โห map นี้มัน drop คอมด้วยนะโหแม่งโคตรสวยเลยอือหืออ่าอีตรงโด
Pancake.